ป่านนี้เหรอ
ไม่ได้
อ้าว
มันแล้ว
ไปเถอะเขาไม่ว่าอะไรหรอก
แป๊บเดียวลูก
มันไม่ มันหนึ่งแล้ว
อืม
เป็นคลิปสุดน่ารักเมื่อป๊ายิวหรือยิวฉัตรมงคล ขอภรรยาเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ออกไปเจอเพื่อน แต่งานนี้ถึงแม้ภรรยาจะให้ไป แต่คนกำลังจะเกิดโดนยูยูคุมกำเนิดซะก่อน ห้ามป๊าขนาดนี้ ถามจริงๆ ป๊ายิวยังจะกล้าออกบ้านอีกหรอ
เข้าไปหาพี่ก้องแป๊บนึงนะนะต้นไว้ เขานัดรวมตัวกันนะ
ป่านนี้เหรอ
ไม่ได้
อ้าว
มันแล้ว
ไปเถอะเขาไม่ว่าอะไรหรอก
แป๊บเดียวลูก
มันไม่ มันหนึ่งแล้ว
อืม
ติดแก่
ให้ป๊าป๊าไปได้ไหมลูก
ได้
เพราะว่ามันทำไมคะ
มันแล้ว
บอกป๊าป๊าสิคะ
มันแล้วค่ะ
บอกเลย
แล้วค่ะ
แม่
เขาไม่ได้ว่าอะไรนะ
อืม จุ๊บ
เอาลูก
จากนั้นเจนนี่ก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปโคตรภูมิใจ ท่ามกลางคอมเมนต์แซวหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นแม่เจนภูมิใจผลงานชิ้นนี้มาก เข้าทางแม่เลยค่ะแบบนี้ แม่แทบไม่ต้องออกแรงยูยูจัดการให้หมด สิ่งที่มามีต้องการมันสำเร็จแล้ว เรียบร้อยเลย แม่ไม่ว่านะ แต่ลูกบอกไม่ได้ จบเลยวิถีพ่อบ้านของแท้ หนักกว่าเมียไม่ให้ไป คือลูกไม่ให้ไป และอีกหลากหลายคอมเมนต์แซวป๊ายิวหนักมาก ก็ยูยูน่ารักขนาดนี้ ห้ามด้วยเสียงอ้อนน่ารักขนาดนี้ป๊ายิวก็คงจะไปไหนไม่ได้แล้วล่ะค่ะ แอดแอบเข้าไปส่องก็เห็นความน่ารักระหว่างพ่อกับลูก น้องยูจินตัวติดคุณพ่อมากๆ มักจะมีกิจกรรมทำร่วมกันตลอด แถมลูกสาวก็ขี้อ้อน น่ารักเกินใคร
ยูไปร้องเพลงมาได้อะไรบ้างคะวันนี้
ตัง
ได้ตังค์ด้วยเหรอคะ ใครให้คะ
พี่พี่
พี่ให้เหรอกี่คน
สองคน
สองคนเลย พี่ให้ทำไมคะ
ไม่นะ
เพราะว่าอยู่น่ารัก แล้วตังค์อยู่ไหนแล้ว
นั่นถุง
ได้ใส่ถุงไว้
ใส่ไว้
อยู่ที่ใคร อยู่ที่ออมีเหรอ
เอาไปหมด
โยเอาตังค์ไปไหนคะ
ไปไปเซเว่น
เอาตังค์ไปซื้อ ซื้อขนม
มีแบบ
อามีอ้วน
หาบ้าบอก
อาป้ารอ
ยิงน่ารัก
เดี๋ยวยืนน่ารัก แล้วก็ มามีอ้วน เอาอะไรติดอยู่นะ
โอ้นี่นะครับ ยูจินสองขวบเจ็ดเดือนนะครับ
อุ้ย
อุ้ยหมดแรง ทำเค้กไงสองขวบเจ็ดเดือนทำเค้กวันเกิดเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นของมามินี่ของลูก
อ่ะ โอเคว่าทำไมอันนี้ไม่ค่อยสวยนะครับ
เดี๋ยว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 
ของยูสวย เย้เค้กยู
ยูทำเอ
ยูทำให้ใครคะ
ง
ป๊าป๊า
ทำให้ป๊าป๋า
กลับบ้าน
ว้าวสวยจังเลยลูก เอ
เอ้
Happy birthday to
อุ้ยเหมือนต้นข้างหลังเลย
อ๋อเหมือนกันเลยอ่ะ
ฟ้ารู้ไหมนี่ยูตกแต่งเองทุกอย่าง
โอ้โหเก่งจังเลยลูก
ไอ้สีเขียวๆก็บีบเอง
โอ้ป้าภูมิใจในตัวลูกมากเลยค่ะ
หอมแก้มกัน ให้ป๊าป๊าชิมเค้กที่ลูกทำเองนะคะ
ป๊าป๊ากินดิ
ลูกผสมเองใส่น้ำปลาน้ำตาลไข่เองหมดเลย
ก็ให้อาบน้ำ
หวาย
แล้วก็
นี่ไง มาหยิบกินเลย นี่นะครับเรากินแล้วนะ
อืม
นี่เขายังไม่ชิมเลยนะ
อืมไม่เยอะ
ลูกผสมเองทุกอย่าง
โอ้ อร่อยมาก
เอ๊ะ
เยอะ ใครถามเรื่องนิ้วยูจินนะครับ ว่าทำไมนิ้วโป้งยูจินเป็นแบบนี้ อ่ะให้ดู อืม นี่ มันงอได้ ก็ได้จากป๊าป๊าทำไม ฮะ มีปัญหาอะไรกับนิ้วฮะ มีปัญหาอะไรกับนิ้วโป้งอยู่ ใช่ นิ้วป๊าป๊า อืม ก็เหมือนกัน ก็น่ารักเหมือนป๊าป๊า
น้องยูจินอ้อนเก่งขนาดนี้ แบบนี้ป๊ายิวก็ไม่หนีไปไหน ไม่ไปเจอใครแล้วล่ะค่ะ เอ็นดูทั้งครอบครัวสอนลูกได้เก่งจริงๆเลย